สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับผมจ่าเศกล้างปูนนะครับจ่าเศกมันเกิดมาเพื่อพี่นะฮะ จ่าเศกโคตติ้ง นะครับ วันนี้ผมมีปูนของ อ่ารอสซี่นะครับรอสซี่ เป็นของบราซิล นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลส ทำก็โมเดลเดียวกับเทารัสนะครับ มีหลังสะพานมีศูนย์หน้า ศูนย์หลังยกได้ซ้ายขวาได้นะครับ ลูกค้ามาให้ล้างทำความสะอาดแต่ปัญหาคือ นกง้างไม่ได้
รับแจ้งว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมนะครับเขาบอกปืน จมน้ำ
ปืนแช่อยู่ในน้ำหลายวัน
อืมเนี่ยครับ ผลักโม่ก็ไม่ไป นะครับผลักโม่ก็ไม่ไป เดี๋ยวเรามาต้องล้างทำความสะอาดแต่ปัญหาคือเราต้องถอด ออกให้ได้ก่อน นะครับ เราต้องแกะ คืออย่างเดียวขอให้น็อตทุกตัวมันคลายได้ครับ ถ้าคลายไม่ออกหมุนไม่ได้ก็ล้างไม่ได้นะครับ นะครับ ปูน ไม่มีลูกนะครับ ผมดูแล้วยังเปิดโม่ไม่ได้ก็จริง แต่ว่าดูได้จากภายนอก นะครับ ปืนปลอดภัย นะครับ อันนี้ของแฟนเพจจากสงขลา นะครับ บอกว่าปืนน้ำท่วม โอ้โห สนิม นะครับ สนิมกินมาที่เหล็กที่ประกับไม้แล้วนะฮะ นี่ปัญหาคือ พวกน็อตพวกนี้นะฮะ อ่า เหลือเชื่อ สนิมจับแดงเลยไม่คิดว่ามันจะ ออกได้ ตัวที่สองออกได้ แบบนี้ก็เบาใจครับ สบายเลย สนิมขึ้นมากับ เกลียวทุกตัวเลยครับ อืม นะครับ เราต้องเอาโม่ออกให้ได้นะครับ ตอนนี้มันออกไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันแข็งที่โม่เองหรือตัวนี้ หรือเกลียวมันคลาย นะครับ เราต้อง
เกลียวคายจะทำให้โม่ไม่หมุนเหรอคะ
โม่ไม่เปิด เปิดไม่ได้ นะครับ เพราะมันยันกัน เดี๋ยวเราจะ แงะ นะครับ ก็กลไกภายในก็ เหมือนกันกับ มาทรงเดียวกับสมิธเลยนะฮะ แต่ว่าแหนบเนี่ย แตกต่างไปหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราจะ ง้างนกเอาไว้นะครับ แล้วก็เอานิ้วกันเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ต้องมาดูว่ามีรูไหม สรุปคือไม่มีรู นะครับ ไม่มีรูอะไรให้เราแหย่เลย เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะเอาออกได้นะครับ วิธีถอดก็ ครีมปากจิ้งจก มาจับเอาไว้นะครับ แล้วก็ บีบไก ให้มันลง แล้วก็ หยิบยกขึ้นนะฮะ
อืม
สนิมทั้งนั้นเลยครับ ปูนน้ำท่วมนะครับ หลังจากนั้นเราก็บีบไกมาให้สุดแล้วก็ยก hammer ออก ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา แหนบคืนไก หรือเรือนเตารีดมันออกนะครับ โดยการงัดขึ้น นี่สนิม เป็นก้อนเลยข้างใน ต้องทะลวง ล้างข้างในด้วยนะฮะ แล้วก็ยก ชุดสปริง มันก็จะมีแหนบอยู่ นะครับ สนิมทั้งนั้นเลย ปัญหาคือมัน ตัวนี้ผลักไม่ไปเลยนะฮะ ต้องค่อยเอาออกทีละส่วนทีละส่วน ทุกปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกครับ ออกหน้าไม่ได้เราก็ออกในซะ โอ้โห
อืม
นี่ ทุกอย่างระบบการทำงานคล้ายกับ ตระกูลสมิธนะครับ คล้ายกับตระกูลสมิธทั้งนั้นเลย ทีนี้เราก็จิ้มครับ มันจะมีรูล็อกอยู่ เราก็จิ้มเข้าไป โอ้ตายแล้วไม่ออก แสดงว่าน็อตมันคลายด้วยจริงๆ คือมันไม่ไปแล้วมันยัน นะครับ เนี่ยมันยัน ยันกับตัวหน้า แบบนี้เขาเรียกว่างานเข้าครับ เอาไม่ออก โอ้แข็งปักเลย แบบนี้ทำยังไงก็ยากเลยครับ อ่ามาดูกัน เคาะกระตุ้นมันสักหน่อยหนึ่ง แหมเรียบร้อย
อืม
เรื่องของเรื่องตัวนี้ไม่ได้คลาย เรื่องของเรื่องตัวนี้น่าจะ ติดจากสนิมใช่
สนิมมันจับ
สนิมมันจับเนี่ยครับ สนิมมันจับทำให้ไปไม่ได้นะครับอืม
สปริงมันขาดความยืดหยุ่น
มันติดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะล้างทำความสะอาดเอาสนิมออกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็ มีอยู่แค่นี้
ลอสซี่นะคะ
รอสซี่นะครับ
เหมือนสมิธทุกอย่างเลยเหรอคะ
เหมือนทุกอย่างครับ ระบบ หมุนของเกลียวก็เหมือนกัน เราอย่าพูดว่าเลียนแบบเราแบบถอดแบบถอดแบบ
ถอดแบบอาจจะมีแตกต่างแหละแต่เราไม่รู้
แตกต่าง นะครับ
ลำกล้องไหมคะ
ไม่รู้
มีราง
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้โอเคจบที่ไม่รู้นะคะขอบคุณมากค่ะ